อะโหลอะโหล test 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 อะโหล เจอ โอ้ สตรีม สตรีม สตรีมอะไร สตรีม อาร์ โอ วี สตรีม อาร์ โอ วี มาบ้า โอเค นะครับ อาร์ โอ วี ไปฮะ ไปรอไป ขอดูในคอมหน่อย อันนี้กำลัง stream อยู่นะคะก็ ยังไม่อันนี้นะ ไป add ผมใน Garena ได้นะฮะใครที่มีจีอะ ก็ไป add ผมได้นะเดี๋ยวผมจะ ไอ ดี ของผมไว้ให้นะฮะข้างล่างก็ ผมบางทีผมอาจจะไป stream อยู่ Garena ก็ได้ นะฮะ ไม่แหละเข้า YouTube ก่อน ในคอมนะ เพราะตัวเองเป็นไง มากเลย สังเกต
Can you smell what Magog?
ก็อันนี้ stream ไม่มีอะไรมากนะฮะก็ การ
Tough choice.
An enemy has been defeated.
I don't know what people have vivisection. Humor me.
An enemy has defeated.
ตายแล้วตาย
An enemy has been defeated.
สู้ๆเลยโอ้ขอบคุณมากครับบีบี คนแรก
An enemy has been defeated.
คนแรกที่มาดู
Cooking.
เดี๋ยวผมต้องไปปรับอันนี้นะเนี่ยต้องไป เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปรับค่าภาพมันชัดลงอ่ะเออ ปรับภาพมัน
Nothing's today like a shot.
Of venom. Damnation. Choice. Shoot! I'm all out of
ก็ว่าเข้าวงไปแล้วอ้าวล่าง โอ้ my god ล่าง
Smoking.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Over me.
อ้าตายจะตาย
Like a shot of viper venom.
อือเดี๋ยวดีดูสาเหตุการตายดิอ้าวแป๊บนึงนะฮะ ขอใส่หน้าก่อนใต้คลิปนะฮะ
Us cooking.
เขาเลยตีป้อมตีป้อม
Your team. You have been defeated. Back.